วันนี้เราจะมารีวิว ช๊อกโกแลตโพนี่กับ ไอติมช๊อกโกแลตทำเองจ้า เริ่มเลยจ้า เอาอันไหนก่อน ช๊อกโกแลตโพนี่แกะเลยจ้า ของเฮียอะไร คินเดอร์อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมอะไรนะ คินเดอร์ขนมช๊อกโกแลตคินเดอร์ ฮิปโปคินเดอร์ จัดเลยจ้า
นี่
ว้าว ช๊อกโกแลตม้าโพนี่ลายน่ารักมาก มี5 ชิ้นกล่องนี้กี่บาทเนี่ย แกะเลยจ้า นี่ด้านหลัง นี่ฮิปโปเต้าฮิปโปน้อยไหนดูลูกตาหน่อยนี่ กัดไปแล้วหนึ่งคำมี white chocolate ข้างในจ้า อร่อยเต็มคำขนมคินเดอร์เหมือนเดิม อันนี้ ช๊อกโกแลตอะไรนะอะไรนะลืมแล้วม้าโพนี่
โพนี่
เอ้ยมันมีภาษาอังกฤษด้วยนี่เขียนว่ายูนิคอร์นยูนิคอร์นอ่ะแกะออกมาเลย ชิ้นจะหนาขนาดไหน
อันนี้แบบ
อ๋อ เป็นครึ่งท่อนอันนี้คินเดอร์ชิน เอ๊ะคินเดอร์ชิน ช๊อกโกแลตคินเดอร์ไหน เอาทีละอัน <laughs> งง อันนี้คือ white chocolate และช๊อกโกแลตคนละครึ่ง อันนี้ ดูความหนาซะก่อน ช๊อกโกแลตยูนิคอร์นจ้า ดูความหนาหน่อยความหนา ด้านข้าง ด้านข้าง นี่ นี่ชิมเลยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยสู้ช๊อกโกแลตคินเดอร์ได้ไหม
อร่อยกว่า
อ่ะ อ่ะ
อร่อยกว่า
ลองชิมดู
นี่ลองกินดูอ่ะปิ้นนี่ลองชิมเลย เขาให้ชิมก็ชิมชิ้นนั้นก็ได้ ชิมไปเถอะ บอกความเข้มข้นหน่อย อันไหนเข้มข้นกว่ากัน อันไหนเข้มกว่ากัน ม้าโพนี่เหรอ พูดดิไม่รู้
ให้โปโปเตมัส
ฮิปโปเข้มข้นกว่า แน่นอนสิคินเดอร์เขาที่หนึ่งอยู่แล้ว ขอดูหน่อยจ้า นี่ ต่อด้วยนี่เลย ไอติม อันนี้เขาไว้ทำยังไงอ่ะ
อ่า
มีการอยากได้อีก มีการขอด้วยนะ อันไหนอร่อยกว่ากัน ต้อง <laughs> มีการบอกอย่างนี้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้กิน ขี้โกงชิบเป่งเลย
สงสัยมัน
<laughs> อ่ะ ของใครของมันก็บอกว่าให้เลือกขนมของใครของมันจะมาแย่งน้อง
ไม่ได้รสชาติ
อ่ะ ต่อไปของน้องอันนี้เลยแกะเลยจ้า
มันไม่แบบแพ้
ไอศครีมท็อปปิ้ง มันก็จะกินลำบากนิดนึงนะอันนี้เพราะว่า มันก็เป็นแค่แผ่นช๊อกโกแลต วางธรรมดาแล้วแล้วก็แบบมีท็อปปิ้งเม็ดๆข้างล่าง ได้มาแล้วจ้า ก็เป็นอย่างนี้เลย แล้วไงระวังเม็ดท็อปปิ้งมันหก
อืม วันนี้ท็อปปิ้งหกแล้วก็
ดันช๊อกโกแลตขึ้นมาไหวไหม ไม่ช่วยจับไว้เดี๋ยวมันเด้ง
ชึบ โอเค เรียบร้อยค่ะ
<laughs> โคนไอติมแต่ว่ามันไม่มีที่ใส่เพราะมันเป็นแผ่นบางๆ <laughs> วางก็วางไม่ได้ <laughs> เพราะมันเป็นแผ่นบางๆ มันก็ต้องกินแยก
กด
ไม่ได้ มันต้องกินแยก ก็เป็นช๊อกโกแลตกับท็อปปิ้งท็อปปิ้งมันเป็นอะไรเม็ดน้ำตาลเนาะขอชิมหน่อย อ๋อมันเป็นเม็ดขนมปัง หอมหอม หอมเค็มสีชมพูมั่ง
หมอไว้กินเล่น
มันก็มาทำเป็นไอติมไม่ได้ก็ไว้นั่งกินเล่นชิวๆหยิบทีละเม็ด <laughs>
ไอชิมช๊อกโกแลต
อันนี้ก็จิกน้องกินช๊อกโกแลต อันไหนอร่อยสุด ของฟรีอร่อยหมดแหละ อันที่ไม่ใช่ของตัวเองอ่ะ
เป็นบอกว่าปุ้มมาลิ้มรสได้ตอนกลืนนะ
<laughs>
มันเหมือนโกโก้มาขม
อันไหนเหมือนโกโก้
มันออกขม
เอาเหรอแสดงว่ามันเข้มข้น bye bye เอาโพนี่กินกับอันนี้เหรอ ไม่เข้าเหรอ
กัดไม่เข้า
อ๋อกันไม่เข้า <laughs> มันหนา นึกว่ากินแล้วไม่เข้าเมื่อกี้ได้ยินแต่ว่าไม่เข้าไม่เข้า
ช๊อกโกแลตอะมันหนาหมัก
คือกัดไม่เข้า <laughs>
โอ้ยอยากได้
ไหนดูรูปม้าหน่อย โอ้ยน่ารัก ว้าว น้องม้าโพนี่ ไหนดูอีกตัวหนึ่งซุ ว้าว
อู้ของหนู มันตกแล้วมันสกปรก
<laughs> อ่ะ
ว้าว
เฮียตลอดอ่ะ น้องแบ่งให้แต่เฮียเคยแบ่งน้องไหม ใช่เปล่า
ลูกอมเมื่อเช้า
อืม